ก็ดีพอมาเต็มล้อมาแต่งงาน
มีแต่คนงามๆผมมาเรียกเห็ดนะผู้ขายก็งาม
ผู้ขายก็งามงามแม่ค้ากับผู้งามค่ะ
แซ่ไปแซ่ไปเบิ่งให้เจ้าเบิ่งเนี่ย
เพิ่นขายดี
ตลาดหนองพอกก็จะเรียกเห็ด
อืมโอ้เขาจะเอาสร้างมาย่างตลาดตะลิโตนมันเนาะ มักเงี้ยว มักไม้บ้านเฮา เอาไปมาตลาดอีกแล้วพี่น้องตลาดนัดหนองพอก มาตลาดนัดหนองพอกพี่น้อง กับทีมงานเก่าเฮานี่แหละ
นางสิเอามันอยู่ดอก
นี่ สองสาว
มาเที่ยวตลาดค่ะ มาเที่ยวตลาดเดินตลาด
มาตลาดหนองพอกว่าสิพากันมา หาเห็ดโอ้มัน โลละยี่สิบห้าบาท มันหวานญี่ปุ่น เดี๋ยวพายางเลาะเบิงก่อนเนาะพี่น้อง
จุดประสงค์ไปหยังก่อน
อ่ะไปเบิงพุ่นละย่างไปเบิงเห็ดผอ
ไปดูเห็ดเพาะบ่
จ้ะว่าสิมาเก็บเห็ดทางตลาดมันสิเป็นจังใด ทุกมือไปหาเก็บทางอันทางป่า กะมานอยู่พี่น้องไปเก็บทางป่ากะมานอยู่ แต่ว่าเฮามาเก็บ
หลายหลาย ยายหลายหลายแต่ว่าสนใจเสียผ้า
นี่หยัง เสื้อผ้ามือสอง
มันเป็นมันเป็นจังได
เสื้อผ้าญี่ปุ่น เสื้อผ้าญี่ปุ่น เพิ่นสนใจสองสาวนี่แต่ว่าไปย่างเมืองซะก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาจังโง่กลับมาเบิง เห็นบ่พุ่นบักลิ้นจีคือหน่วยใหญ่แท้
จ้า
ลิ้นจี ลิ้นจีโลจังไดนอ หกสิบอืมลิ้นจีจักรพรรดิ บักไฟโลละสามสิบ หอมแดงโลละสามสิบบาทไปไปย่างเบิ่งซะก่อนเฮา
อาจารย์ได้ยังค่ะ
ยังบ้านใดยังอยู่ฮอตมาจ้ะ
จำได้วะ
จำได้
ว่าจำบ่ได้
มาอยู่หนองพอกเห็นมายามใดเห็นยามนั้นอยู่หนองพอกเนาะ
อันเฮียนแม่แม่ลินสีจัน หนูก็บ่ค่อยได้กลับบ้านว่ากลับอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
บ่แม่นค่ะ ไอ้ว่า แม่นจ้ะ
มาพอคน
งานมื้อนี้หยุดแม่หนูก็เลยอั่นมาเกาะตลาด
ออกจากเดี๋ยวย่างเบิ่งซะก่อนพี่น้อง จ้ะ เอาคือคือยายสู้เถอะ เอา ดีค่ะเมื่อแล้วบ่นี่
ว่าเขาจะมาฮอดก็คือประธานนี่มีแนวอยู่
สิเมื่อแล้วบ่
เออเมียสิกลับมาได้
ได้ยัง
อัน มา มาซื้อบักพริก
อ๋ออ๋อจ้ะ พอคนบ้านเดียวกันพี่น้อง บ้านเฮากับมาเลาะตลาดทางปีละเอานี่ไงเห็ดเผาะ นี่ไง อ่ามาเก็บอยู่ตลาดก็ได้เห็ดเผาะฝ่าย
ฝ่ายปนหนังแม่
เออ
ยายฝ่าย
ตัวละร้อยครับ
ฝ่ายปนหนัง
เอ้ยลูกเป็นหยังจังปน
แม่อันไอ้เจ้าเจ็บ ในบ้านเจ็บไหมแม่
เนาะ
ครับ
อืม
อันนี้
แม่ล่างยากเฮ็ดเพราะ
อันนี้เห็ดเผาะทางใดเนาะ
อันเขาวงเอาผู้พานเอานี่แม่ครับ
โอ้
ผมไปอันอันหน้าคู่เมื่อวานนี่เจ้าเอาลงมาให้น้ำ
เขาวง อืม ไปย่างเบิ่งซะก่อน ย่างเบิ่งซะก่อน พระเจ้าบ่น่าผสมกันเลยเนาะเห็ดเผาะฝ้ายกับเห็ดเผาะหนังเนาะ เงาะหวานหวานสามโลร้อย แล้วก็ อีหยังนั่นล่องกล่องหรือล่างศาสตร์ โลยี่สิบห้า
ยาย
กินปลาแดก
เข้าไปทางที่ว่ามันถือถือขุนไปทางเห็ด
ทางใดถือ
เอาที่เจ้าว่าทางนี้ก่อน ที่เบิ่งนี่
เอาเบิ่งสักก่อนนี่โลจังใดนี่ เออยังโลสามร้อยอยู่นี่สามร้อย สามร้อยห้าสิบสามร้อยอันนี้สองร้อย
อันนี้เลือก
อันนี้คันเฮาเลือกได้ก็ได้เด้นี่
นี่เพิ่นให้เลี้ยงเขาเลี้ยงเอา
มาเก็บอยู่ตลาดก็ดีคือกันพี่น้อง
แต่ว่าเขาจักคือกัน
เก็บ
เอาดอกน้ำหนัก
แต่ว่าอันแต่ว่าสามร้อยนี่อ่อนเลยบ่
งามเลยงาม
อ่อน อ่อนหลาย อืม เห็ดเผาะหนัง สามร้อยโอ้คันเพิ่นตักให้เลยสามร้อยคันเฮาเลือกนี่สามร้อยห้าสิบ
คือบ่ร้อยแปดสิบลูก มาหานางเก็บ
จ้าเนี่ยเป็นแค่กับแม่
อันนี้เลือกก็สองร้อยคือเก่า
เฮ็ดเฮ็ดกับแม่มันราคา
ไปไปเขาไปเลือก คนซื้อดีๆป้าเขาไปยางมาอีกสักก่อน ใส่ลายดาวนี่ ใส่
แม่หมา
เป็นยังไงซุ่มนี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ
เป็นจังใดเนาะ
จ้า
เป็นจังใดเฮ็ดเพาะหนังหรือเฮ็ดเพาะฝ่าย
ไฟอันนี้ไฟที่เรียกไปปนแหม่จ้ะ
โอ้ จ้ะ
หนังมันบ่อ่อน เขาเคยเจอไหมยังว่าจ่ายว่าจ่ายได้หาร้อย
ร้อยแปดสิบบ่หนัง
มีกล่องนี้หรอก กล่องมาเปิด
หลายโพดพี่น้องเอ้ย อันนี้ร้อยแปดสิบ
เออสั่นแน่ข่อยก็ว่าอยู่
เลือกได้คือกันดาว ร้อยแปดสิบ
คุณเดี๋ยวค่อยเบิ่ง
เดี๋ยวจังมันเลือกบ่เฮาเดี๋ยวจังนั่งเลือกบ่
ไปเรียก
ก็จังว่าพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวจังมานั่งเลือกบ่
เขาสิบ่เรียกเอาเบิด
พุ่นพระเอกเฮา
เขาสิบ่เรียกเอาเบิดก่อนเฮาบ่
โอ้ยเลือกบ่เบิดดอกเพิ่นสิเลือกซะก่อน
เรียก
พาฉันไปเลือกซะก่อนไป
อันอันนี้อันนี้มันคุบดินหลาย
จะมอจะมอง เดี๋ยวแต่ไป
พระเอกหมอลำพี่น้อง
ยายยายไทยเอามองปากคักๆเนี่ย ไปได้มองปากคักๆไปได้ใกล้ๆมองปาก
บ่เห็น บ่
นั่นเอามาคัก
พอมาเถิดน้อมาแต่งงาน
ซูมเข้าไป
ไปเฮาเฮามาเลือกซะก่อนมาเลือกเฮ็ดเพาะซะก่อน
แม่นแม่นเลือกนี่ซะเอาจักโล นี่นี่มองนั่ง
อืม
เฮ็ดได้สิเรียกได้หรอ
เอาก็คอยเลือกเอาตะเนาะ โอ้ย เลือกเห็ดก่อนพี่น้อง ฮะ เจ้ามากับผู้ใดเอ โอ้ การเลือกนี่ต้องต้องบีบเบิง
แม่ก็มาเอาตั้งหลายโลลูก
เอาหน่อยยำมาหน่อย ไปเก็บอยู่ป่าแห่งเก็บยากพี่น้อง กลัวสิกลัวสิได้
เรียกบ่เป็นได้หรอ
เอาเลือกเอาอัน นี่นี่บีบนี่เอาเจ้าคือใส่ถุงมือ
จังงามันจังบ่ดำ
คือฉลาดไปเจ้า ย่านมือดำ เอาเจ้าบ่เอาบ่หน่อย
เอาดิ ดอกแห้งๆแก้วด้วยยายหลี
ฮะ
เอาเขาดาวเอาอยู่บ่เท่า
โอ้ยไอ้ดาวเรายังมัก
แม่น อันพวกปุ๋มปุ๋มนี่เนาะ
อ่อนอยู่ดิยายหลี
ที่
ติ
เห็นมันออกมือที่แรกบ่มาเอาเลยบ่มาเอาเพราะว่ามันอ่อนโพด
เจ้าบีบจังได
เอารุ่นนี้ล่ะ ต้มไว้อันกินเป็นอันนั้นหุ่นใส่ตู้ไว้นั่นน่ะ
แม่ แม่ค้าก็
นี่ก็คนงามๆผมมาเรียกเฮ็ดนะผู้ขายก็งาม
ผู้ขายก็งามงามแม่ค้ากับผู้งามค่ะ
แซ่ไปแซ่ไปมึงให้เจ้าเบิ่งเนี่ย
เพิ่นขายดี
ตลาดหนองพอกก็จะเรียกเฮ็ด
อืม
หอเพิ่นมันคืออยู่บ้านเราเลยเดะ เพราะว่ามันบ่เหม็นแหม
เออ
แต่เก่าถ้าเราย่างกายจั่งซี้มีกลิ่นแม่นบ่ อันนี้มันคือบ้านเราเลย
แม่น อืม อันนี้เฮ็ดพอมาแต่ไสบุ
ทางฝั่งลาว
ผู้พานติ
ค่ะแม่ทั้งผู้บ้าน ทั้งผู้บ้านดงหลวง มาแต่ดงหลวงจ้า
โอ้ดงหลวงหอมหอมพี่น้อง อืม
ไปหา
อย่าไปหามันเมื่อยกว่าสิพ้อแต่ละดอก
บ้านลุงพ้นบ้านลุง ไปหาซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นฮอด
คันเฮามาเก็บตลาดสิก็เก็บง่ายอยู่พี่น้องไปเก็บอยู่ดงนี่โอ
อันว่าสิสวนไปหาลุงพล้
ยลำบากแฮง
บ่มีผู้ไปนำบ่ เมื่อนั้นเราพาลูกมาสูสูพากูไปหาลุงพลเนี่ยเอาไปยังแม่แต่ก็คือว่าแล้วว่าเราอยู่จังไดผู้ซุมื้อนี่ ไปพ้น
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มาเก็บเห็ดเด้อเก็บเห็ดอยู่ตลาด ตลาดนัดวันพุธอำเภอหนองพอกเด้อพี่น้อง
เพื่อนแม่
มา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 
ซุ่มอยู่ข้างกันหมดนี่
เออมาเด้อ
มาซอยกันมาซอยกัน
มาซอยกันเก็บมาซอยกันเลือกเด้อพี่น้อง
ซอยกันกินมาซอยกันเอา
จ้ามาซอยกันเอาคุณ
เอาเนี่ย บ่แพงจักมาได้ไหมค่ะยี่ทางเท่ลงได้เดี๋ยวแม่พี่น้อง
เออแม่ค้าก็จะแม่นดีค่ะ
จะแม่นดีค่ะห้าละเอาห้าละเอาห้าละเอา
อ่ะ เท่ไหมกันนะลูก
แม่สิได้เลือก
อื
เออนี่ล่ะแม่
ผู้ใด
ม
มัก
มาเรียกมาเรียก
เอ้ย
มองเอื้อนบ่ยากเลยมาเด้อมาเด้อ
เฮ้ย บ่เป็นหยังมาเลือกเอมาเลือก มาจ้ามาโอ
เจ้าใส่
นี่อันไหนอัน
ออนอีหลี
ตาเขาโลดบ่
นี้แก่แก่แก่นแก่นเดียวเด้อ
ตาเขาโลดบ่
จ้า
เอื้อนยังไงล่ะเอื้อนอยู่ในเฟซนั่นล่ะเอื้อนโลด
อ่อนซ่อนพี่น้องเดี๋ยวขอเวลาเลือกจักแป๊บกันเด้อพี่น้อง
รอจักบาท
นี่สองร้อย
นั่นซุ่มนั่นอ่อนเนี่ยบ่ได้เลือก
ออนไลน์ค่ะตัวนี้
อันนั้นสามร้อย ผู้นั้นสามร้อย
เอาคิ้วน่ะ เอาจากโลก
สามร้อยสิแบบว่าเขาเจ้าเอามาใหม่นะเนาะคือเหม็นต่อ
ต้มมันแก่แก่
หนังแท้จะว่าตัวขายแม่
ต้มไปไว้พอได้
จักโลก่อน
สอง
อันนี้ให้พอหัวโหลดค่ะแม่
เอาซ่อนถุงให้แน่จ้ะ สร้าง พี่น้อง ย่านสร้าง โอ้เขาจะเอาสร้างมาย่างตลาดพี่น้อง นี่
อ๋อถ่ายเอากูบ่อยาก
แต่ดีโตนมันเนาะ นี่ คนกันหลายคือเก่าล่ะพี่น้องย่างตลาดก็ได้ ซอยดาวเดี๋ยวหน่อย
น้ำมันเงี้ยว
อืม มักเงี้ยวมัดเท่าไหร่เนาะ มัดละเศร้าหวานบ่ลูก มักเงี้ยว
เอาซิมมันก็แม่นดี
มักไม้บ้านเฮา ซิมมันก็ได้บ่ลูก ซิมมันก็ได้
ซิมโลด ถ้าเราแวะไปหาแต่เห็ดผอ
เอาสองอันได้อลูก
บ่ตรงหมอ
แซ่บอยู่
มาคนซีมเด่น มันก็แม่ซีมมึง
เห็ดผอพี่น้อง เห็ดผอโลจังไดน้อ
เครื่องโลร้อยค่ะโลร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยเดียวจ้ะ
อ๋อเห็ดผอฝ่าย
แม่นฝ่ายร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยแปดสิบ
อืม เห็ดผอหนังร้อยแปดสิบเห็ดผอฝ่าย โอ้ยเห็ดพี่น้อง
อ่อนเนี่ย
โอ้เห็ดผอฝ่ายอ่อนๆอยู่
ห้าสิบบาทแม่มุกอ่ะ
เนาะ
ถ้ามุกง่ายร้อยหนึ่ง
เห็ดผอฝ่ายอ่อนๆ น้อย บ่เอาบักหมากไปให้ยายติ บ่
มาก
เอามาแต่เอามาแต่ใส่หลาย
เล็กหน่อยซื้อมาฝาก
อ๋อ บัก สีดาบักฝรั่งกิโลละสามสิบบาทพี่น้อง
เดี๋ยวเราก็เรียกหวง
เห็ดปวกป้าด เห็ดปวก เห็ดปลาช่วงนี้ก็หลายพี่น้องทุเรียนโลละ ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาท
ไม่ซ้ำนี่ละ มันว่าสามร้อยหน่วยซ้ำนี่
อืม
มันส่งมาให้
เห็นบ่ลูกเราซื้อมาได้หลาย
หน่วยน้อยน้อย
เมื่อนั้นซื้อมาเป็นพันลูก